คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจเรื่องทะเล
คอขวดนะ แล้วก็มีปัญหา
ได้ปุ๊บเนี่ยผมว่าพี่น้องที่อยู่ชายฝั่ง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่เป็นเกี่ยวข้อง
ในสภาพความเป็นจริงเนี่ยเส้นที่เราขีดลงไปในทะเลเนี่ย มันเป็นพื้นที่ทะเลที่ ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยเขาทำการประมงทำมาหากินเลี้ยงชีพรวมทั้งการหาอาหารอยู่ ถ้าเราห้ามชาวประมงทำการประมงหรือว่าหาอาหารในทะเลเลยเนี่ยมันก็ส่งผลเดือดร้อน อย่างมากกับชุมชนชายฝั่ง นะครับประกอบกับ ในบางพื้นที่ที่เราขีดเส้นไว้เนี่ย มันสามารถ อะไรเขาเรียกว่ามีการจัดให้มีการใช้ประโยชน์ อย่างยั่งยืนควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ได้ ต้องมีข้อตกลงเกี่ยวกับ การประมงด้วยเครื่องมือบางชนิดที่อาจจะเป็นอันตรายกับสัตว์สำคัญ อย่างเช่นถ้าเป็นทะเลตังใช่ไหมครับ <coughs> มันก็จะมีพยูนมีเต่าทะเลมีโลมา เพราะพวกนี้ก็ต้อง คุยกันว่าเครื่องมือประมงแบบไหน ที่เป็นอันตรายกับพยูนเต่าทะเลและโลมาก็ไม่ควรทำด้วย สรุปนะครับ เส้นที่เราขี่ไปทะเลเนี่ยถ้าเราห้ามหมดมันก่อความเดือดร้อนจำนวนมากกับประชาชน รวมทั้งภาคการท่องเที่ยวด้วย เพราะมันต้องมีข้อตกลงร่วม ตรงไหนสมควรอนุรักษ์ตรงนั้นอนุรักษ์ ตรงไหนมีการใช้ประโยชน์ได้ก็ตกลงกติกาการใช้ประโยชน์กันให้มันยั่งยืนนะครับมันก็จะเป็นการ อยู่ร่วมกันระหว่างชุมชนกับ การอนุรักษ์อย่างยั่งยืน
เรื่องการเพาะเลี้ยงเนี่ยต้องผ่านคณะกรรมการประมงจังหวัด ในเรื่องของการอนุญาตการให้ใช้พื้นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคุมประเภทหอยคิดว่า สมควรที่จะมีการ ดำเนินการจัดสัดส่วนที่มีความเหมาะสมนะครับและก็ ไม่กระทบ ต่อพี่น้องประมงพื้นบ้านที่เขาใช้ประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่สาธารณะ
วันนี้ในหมู่บ้านเราทำไม่ได้วันนี้นะคะจากคณะกรรมการสมาคมประมงพื้นบ้านจังหวัดตรังนะคะ ส่วนมากขยะทะเลจะมาจาก เพแมงกะพรุน ชาวบ้านจริงๆอ่ะไม่เท่าไหร่แต่พอแมงกะพรุนเข้ามา กลายเป็นเยอะเลยเพราะว่าในเรือลำหนึ่งอ่ะ ออกไปประมาณ10 กว่าชิ้นนะลูก คิดดู ประมาณ10 กว่าชิ้นแล้ววันหนึ่งเป็นร้อยร้อยชิ้นอ่ะก็ไม่ได้พากลับขึ้นทะเลเลยน่าจะมีกฎหมายตัวนั้นอ่ะบังคับ พวกแพแมงกะพรุนเลย ให้เขา ทำตามกฎหมายต้องมีกฎหมายเท่านั้นถึงจะ บังคับ ให้เขาทำ ตามกฎกติกาได้
อยู่บ้านหาดยาวเจ้าไม้นะคะตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรัง การท่องเที่ยวนี้จะมีบทบาทมากตอนนี้เพราะว่าตำบลเกาะลิบงเรานี้เป็นตำบลการท่องเที่ยว แล้วก็เขาจะมาดูเรื่อง ปะการัง ทะเลสวยหาดสวย น้ำใส แล้วก็มีปลาพยูนของเราแต่ว่าเป็นตัวชูการท่องเที่ยวตอนนี้ไม่ว่าทั่วโลก เขาก็มาดูปลาพยูนของเราเพราะว่าปลาพยูน มันเข้ามาถึงหน้าบ้านเราแล้ว เราไม่ต้องออกไปไกลเหมือนเมื่อก่อน
เวลาเขากำหนดโควต้าสัตว์น้ำเนี่ยก็จะกำหนดเป็นจำนวนว่ามีสัตว์น้ำเท่าไหร่กี่ประมาณกี่ร้อยกี่พันตันกี่แสนตันต่อปีแต่ว่าเวลาแบ่งโควต้าจริงๆก็เป็นแบ่งเป็นจำนวนวัน ซึ่งทางเราเองก็เสนอว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราสรุปเป็นจำนวนตันแล้วก็แบ่งเป็นจำนวนกิโลว่าลำหนึ่งจับได้ประมาณกี่พันตันกี่หมื่นตันก็ว่าไปไม่ใช่ว่าจำนวนวัน ว่าถ้าเราคิดว่าจำนวนโควต้าในสัตว์น้ำของประเทศไทยเราในปีนี้เนี่ยมีประมาณแสนตันแสนตันก็เฉลี่ยไปเลย ว่าประมงพาณิชย์ได้กี่ตันได้กี่ตันไม่ใช่แบ่งจำนวนวัน
มึงจะพรวนดินทั้งปีมึงก็ไม่มีทางหรอกเพราะปลามันกว่าจะโต
ผมนายปิยะเทศแย้มนายกสมาคมสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านแห่งประเทศไทย ได้มาร่วมกันประชุมปรึกษาหารือนะครับเพื่อเสนอนโยบายการประมงยั่งยืนนะครับวันนี้เรามีเรื่องพูดคุยกัน 19 ข้อที่จะเสนอเราแบ่งเป็น2หมวดหมู่หมวดที่1เนี่ยว่าด้วยการบริหารจัดการทรัพยากร ทะเล นะครับนำไปสู่ความยั่งยืนหมวดที่2เนี่ยว่าด้วยการยกระดับ คุณภาพชีวิตของชาวประมง นะครับ ข้อที่1นะครับเราพูดถึงเรื่องระบบโควต้า วันนี้เนี่ยโควต้าในประเทศไทยเราเนี่ยตั้งแต่มีพระราชกำหนดการประมง 2558 เนี่ยเราบริหารจัดการทรัพยากรด้วยการใช้ระบบโควต้าแบ่งปันผลประโยชน์ แต่สิ่งที่มันไม่เป็นธรรมสำหรับประมงขนาดเล็กก็คือว่า วันนี้สัตว์น้ำ 80% เนี่ยแบ่งไปให้ประมงพาณิชย์ ที่มีเรือ แค่ 20% ส่วนประมงเรือเล็กซึ่งมีอยู่มากนะครับถึง 50,000 กว่าลำแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย 80% กลับได้สัดส่วน 20% นะครับอย่างนี้มันไม่เป็นธรรมการกำหนดขนาดของพันธุ์สัตว์น้ำเรื่องนี้ก็มีความสำคัญเพราะว่าวันนี้สัตว์น้ำที่มันลดลงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยนับถอยหลังไปแค่10 ปีตั้งแต่ปี 2554 เนี่ยเรามีการจับสัตว์น้ำได้2 ล้านตัน นะครับแต่จนกระทั่งปี 2564 เนี่ยเราจับสัตว์น้ำเหลือแค่1 ล้านตันเศษๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันหายไปเนี่ยเราค้นพบว่า มันมีการ จับสัตว์น้ำวัยอ่อนเป็นสัตว์น้ำเป้าหมาย ซึ่งในอดีตเนี่ยชาวประมงจะไม่จับสัตว์น้ำวัยอ่อน จะจับสัตว์น้ำโตเต็มวัยก็จะทำให้มีการทดแทนรุ่นสู่รุ่นเป็นเน้นต่อเนื่องก็คือเรื่องห้ามส่งออกปลาป่นเรื่องนี้ก็มีความสำคัญเพราะว่า ถ้า เราเอาสัตว์น้ำเศรษฐกิจในประเทศไทยเราเนี่ย ไปส่งออกนอก กลายเป็นสัตว์น้ำเป้าหมายหลักในการทำประมงเนี่ย ในอนาคตบุตรหลานของเรา อาชีพที่ต่อเนื่อง เกิดความ เดือดร้อนส่วนเรื่องที่4เนี่ยเป็นการควบคุมเครื่องมือเรื่องนี้ก็น่ากลัวเพราะว่า สัตว์น้ำที่หายไปนอกจาก จับสัตว์น้ำไวออนเป็นหลักแล้วเนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่ นำมาประกอบนะครับเราก็มองว่ารัฐเนี่ย รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยต้องดูในเรื่องของควบคุมเครื่องมือเป็นหลักเช่น อวนลากคู่ เช่น เรือปั้นไฟอวนล้อมด้วยอวนตาทีหรือว่ามุ้งเข้าไปเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเรื่องการแก้ไขพระราชกำหนดการประมง2558เนี่ยบางเรื่องเป็นเรื่องดีแต่บางเรื่องต้องแก้ไขเรายกตัวอย่างเช่นมาตรา5นะครับนิยามประมงพื้นบ้านซึ่งไปจำกัดที่ขนาดของเรืออย่างเดียว นะครับมาตรา10มาตรา26ที่มาของคณะกรรมการประมงประจำจังหวัดมาตรา34ที่ขังเรือประมงพื้นบ้านไว้ในเขตทะเลชายฝั่ง ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเรื่องที่6เป็นเรื่องการเพาะเลี้ยงในเขตทะเลชายฝั่งหรือว่าเขตทะเลทั่วไปเรายกตัวอย่างว่าวันนี้คนที่มีทุนเนี่ยก็จะไปจับจองในพื้นที่สาธารณะ คล้ายๆกับที่ดินเพราะงั้นการที่ ไม่กำหนดโซนนิ่งพื้นที่เพาะเลี้ยงและปล่อยให้มากจนเกินไปหรือไม่จำกัดพื้นที่แต่ละคน ว่าควรมีพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะเสร็จในทุนหมดเพราะฉะนั้น พื้นที่สาธารณะ จะกลายเป็นพื้นที่ของระบบทุนและปัญหามันจะถูกให้ ทำให้ประมงขนาดเล็กเนี่ยไม่มีพื้นที่ทำกินโครงการขนาดใหญ่เนี่ย ถ้ามันไม่มีการทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้จะทำเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอ ผมคิดว่าการให้โอกาสคนพื้นที่ ได้ จัดการเป้าหมายชีวิตได้จัดการพื้นที่ได้เลือกทางเดินของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องตอบโจทย์ส่วนกรณีที่บ้านเรามันจำเป็นต้องมีอุตสาหกรรมเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้อง สอบถามความคิดเห็นของคนในจังหวัดนั้นๆว่าจังหวัดไหนในประเทศไทยที่ต้องการอุตสาหกรรม มันไม่ควรกระจายไปในพื้นที่ต่างๆมันอาจจะต้องเปิดแบบสอบถามในจังหวัดต่างๆว่า จังหวัดไหนในประเทศไทยต้องการอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ นะครับเพราะว่าพื้นที่ชายทะเลเนี่ยมันมีความหลากหลายในอาชีพสมาพันธ์ชาวประมงพื้นบ้านในประเทศไทยเล็งเห็นความสะอาดทุกพื้นที่โดยเฉพาะในทะเลเนี่ย สิ่งที่น่าตกใจก็คือประเทศไทยเป็น1 ใน 6ของโลกที่ทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุด6อันดับแรกของโลก แม้จะเป็นอันดับ 6 แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้น่าตกใจงั้น มันจะต้องมีกฎหมาย เราพูดถึงใบอนุญาตทำการประมงซึ่งมันจะไปล้อกับข้อหนึ่งก็คือระบบโควต้าทำไมมันสำคัญกันก็คือว่าวันนี้เนี่ยประมงพื้นบ้านมีทะเบียนเรือแต่ไม่มีใบอนุญาตทำการประมง พอไม่มีใบอนุญาตทำการประมงก็ไม่ได้รับ สัดส่วนโควต้าที่มันเป็นธรรม เรือประมงพาณิชย์มีอยู่หมื่นลำนะครับได้ใบอนุญาตทำการประมงเอาโควต้าไป 80% แล้วก็บอกว่าประมงพื้นบ้าน 50,000 ลำ ไม่ต้องมีใบอนุญาตแล้วก็จับปลาได้ทุกวัน มันไม่มีปลาให้จับครับเพราะว่า ประมงพาณิชย์สามารถจับปลาได้ตลอดปีโดยไม่ต้องชั่งน้ำหนัก ตามไตรมาสเช่น3 เดือนชั่งทีว่าจับปลาไปเท่าไหร่6 เดือน9 เดือน 12 เดือนเพราะฉะนั้น การออกใบอนุญาตทำการประมงพื้นบ้านจะสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงทรัพยากรนะครับข้อนี้ก็มีความสำคัญนะครับ
สวัสดีครับผมวิโชคศักดิ์รณรงค์ไพรีนะครับเป็นนายกสมาคมรักทะเลไทยมันก็มีเหตุมาจากตัวระเบียบกฎหมายของรัฐนะที่ กำหนดให้ผู้ที่มีเรือประมงเนี่ยต้องจดทะเบียนวิธีการ จดทะเบียนของกรมเจ้าท่าเนี่ย ก็จะมีรายละเอียด ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไปใช้มาตรฐานเดียวกับเรือขนาดใหญ่ หรือเรือประมงพาณิชย์อย่างที่ว่านะฮะมันเป็นอุปสรรค ที่ชาวประมงพื้นบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าไม่ถึงนะครับ จริงๆทั้งเครือข่ายเนี่ยก็เห็นด้วยที่เรือควรมีทะเบียนไม่ได้ขัดแย้งเรื่องนั้น แต่ตัวรายละเอียดของมันไม่สอดคล้องเหมาะสม คือกฎหมายวันนี้มันออกมานาน ตอนออกเนี่ยเหมือนกับว่า เจตนารมณ์ของกฎหมายเนี่ยออกเพื่อ การเดินเรือในคลองในแม่น้ำ แต่พอมาใช้เนี่ยมันใช้ในทะเลด้วยเพราะฉะนั้นเจตนาเนี่ย มันก็เลยทำให้ มากำหนดเอาไอ้พื้นที่หรือชาวบ้านที่เขาต้องออกไปทะเลเนี่ย เป็นชาวประมงต้องออกไปทะเลมันก็เลยเจออุปสรรคเรื่องการที่ไปใช้ประโยชน์ริมชายฝั่งแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ต้องคนละเรื่องกันกับ ประเภทที่ไปอาศัยอยู่ริมแม่น้ำหรือริมทะเลเพื่อประกอบธุรกิจคนละเรื่องนะต้องแยกนะ ต้นทุนในการเป็นชาวประมงขนาดเล็กเนี่ย เราพบว่าการลงทุนพวกอวนเนี่ยนะฮะพวกเครื่องมือต่างๆเนี่ยมีต้นทุนสูงกว่าถ้าเทียบกับการประมงที่เป็นเชิงพาณิชย์ เพราะว่าคุณภาพอวนของการประมงพาณิชย์เนี่ยเขาซื้อครั้งเดียวอาจจะเป็นล้านจริงแต่ผลผลิตของเขาเนี่ยออกไปรอบเดียวก็ได้2 ล้าน ก็ได้5 ล้าน ลงทุนล้านเดียวแต่ว่าใช้ได้เป็น10 ปี ก็อาศัยแค่มีปะชุนซ่อมแซมนิดหน่อยแต่คุณภาพอวนเนี่ยจะคงทนถาวรมาก แต่ในขณะเดียวกันที่กลุ่มที่เป็นคนเยอะกว่า ไปซื้อหัวหนึ่ง 1,500 อวนปู10 มัดเอามาต่อกัน หัวละ 1,500 แสดงว่ารอบนั้นลงทุน 15,000 แต่ออกไปจับปูออกไปจับปูได้มา500แล้วกว่าจะ เท่ากับทุน 15,000 ก็ต้องลุ้นเอา และ ไอ้อวนพวกนี้มีคุณภาพต่ำ อันนี้ก็เรื่องเดียวกันกับเรื่องเครื่องมือ ก็คือว่า ถ้าสมมุติผมเป็นชาวประมงพาณิชย์เนี่ยผมจะได้สิทธิ์ ในการเข้าถึง น้ำมันราคาต่ำกว่าท้องตลาดนะครับทุกวันนี้เป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำมันเขียว สมมติว่าในตลาด ที่เราใส่มอไซค์ใส่รถยนต์กันอยู่เนี่ย ลิตรละ35 บาท แต่ชาวประมงเนี่ยเขาจะได้ลิตรละ10 กว่าบาท มันลดต้นทุนไปแต่ในส่วนของประมงขนาดเล็กประมงพื้นบ้านเนี่ย ซึ่ง ใช้เรือขนาดเล็ก แต่เขาไม่มีโอกาสเข้าถึงอันนี้ คือเรื่อง มาตรฐานสัตว์น้ำเรื่องคุณภาพสัตว์น้ำเนี่ยต้องบอกว่าณปัจจุบันนะมันเป็นปัญหาผู้บริโภคด้วยซ้ำความจริงไม่ใช่ปัญหาของผู้จับนะมันเป็นปัญหาผู้บริโภคในสังคมไทยมี2เรื่องปัญหาผู้บริโภค1อาหารทะเลแพง2มีความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนสารเคมีค่อนข้างมากโดยเฉพาะสารเคมีที่ใช้ในการรักษาคุณภาพสัตว์น้ำ นั้น2เรื่องนี้ มันเป็นปัญหาที่ ถ้ารัฐเข้ามาควบคุมดูแลตรงนี้มันเป็นประโยชน์สำหรับชาวประมงพื้นบ้านด้วยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยชาวประมงพื้นบ้านเขาจะ จับสัตว์น้ำมา ไปตอนเช้ากลับมาตอนเที่ยง แล้วมักจะเป็นสัตว์น้ำที่มีคุณภาพแต่เมื่อเขาขายเข้าสู่ตลาดเนี่ย ตลาดเนี่ยไม่มีมาตรฐานแบ่งแยกว่านี่คือผลผลิตจากไหนทำให้ผู้บริโภคเลือกไม่ได้ ในขณะที่เกษตรกร อื่นๆเนี่ย จะมีที่ดินเป็นปัจจัยการผลิต อีกด้านหนึ่งการเป็นชาวประมงเนี่ย ต้นทุนก็คือน้ำมันก็คือเรือก็คืออวน แต่ปัจจัยการผลิตเนี่ยมันเป็นของสาธารณะ ก็คือทะเล ปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันคือปัจจัยการผลิตเนี่ยมันไม่ถูกดูแล กฎหมายเนี่ยถือว่าทะเลเป็นที่สาธารณประโยชน์ มัน พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ย ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่คนท้องถิ่นชุมชนท้องถิ่นที่อยู่ที่ออกไปทำหากินจับปลาอยู่บริเวณนั้นบ้านเขาเนี่ย ทำให้เขามีภาระในการที่จะไปปกป้องดูแลไปฟื้นฟู ไป ตรวจการเฝ้าระวังต่างๆกลายเป็นภาระเพิ่มขึ้นงั้นเราคิดว่า ควรจะเป็นภาระของส่วนรวม รัฐบาลควรจะทำหน้าที่แทนส่วนรวมด้วยการ มีเงินอุดหนุนมาให้ชาวบ้านเนี่ยให้ชุมชนเนี่ยไปทำงานอนุรักษ์ อันนี้คือหลักการข้อนี้นะครับเรื่องกองทุนอนุรักษ์กับอันที่สองก็คือ กองทุนเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยในทะเลเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ไม่มี ชาวบ้านออกไปทำการประมง ทำอนุรักษ์ด้วย ดูแลรักษาทรัพยากรด้วยทำธนาคารปูด้วยไปเกิดอุบัติเหตุในทะเล มีความเสี่ยงเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ไม่มีความชัดเจนว่ารัฐจะดูแลได้แค่ไหนอย่างไร คือมันหรือ เปิดให้ชาวบ้านเขาไปซื้อประกันได้ไหม สร้างระบบ การเจรจากับธนาคารได้ไหมจับบริษัทประกันภัยได้ไหมพรบอุทยานเดิมเนี่ย กฎหมายอุทยานเนี่ยเข้มงวดมากคือ ประเทศเราเนี่ยต้องการที่จะรักษาพื้นที่สีเขียวไว้ ก็เลยไปขีดวงว่าที่ดินตรงไหนป่าแปลงไหนต้องเป็นอุทยานแห่งชาติ และกฎหมายฉบับเดียวกันเนี่ยก็ไปขีดล้อมทะเลไว้ด้วย ให้เป็นอุทยานแห่งชาติด้วยแต่บกกับทะเลมันต่างกัน นี่เมื่อปี 62 เนี่ยกฎหมายอุทยานแห่งชาติมีการปรับปรุงใหม่ แล้วก็ พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยออกเป็น เขาเรียกว่า <coughs> บทเฉพาะการขึ้นมาเป็นการชั่วคราว ว่าต่อไปเนี้ย ให้ทางบกและทางทะเลเนี่ยในอุทยานเนี่ยชาวบ้านท้องถิ่นดั้งเดิมเนี่ยสามารถไปเก็บหาหน่อไม้ได้ หรือไปเก็บจับปลาได้ตราบใดที่ทรัพยากรที่ไปจับไปหาเนี่ยเป็นทรัพยากรที่สามารถเกิดใหม่ทดแทนได้หรือปลามันก็เกิดใหม่หมุนเวียนกันไปเนี่ยก็ไปเก็บหาได้ทำประโยชน์ได้ แต่ห้ามการไปใช้บทเชิงอุตสาหกรรม อันนี้หลักการดีหลักการดีแต่พอลงวิธีปฏิบัติเนี่ย มันไปเจออุปสรรค เรื่องต้องไปอนุญาตเป็นบุคคล อันนี้แหละที่มันต่างกับที่ดิน ที่ดินอาจจะเรียกเป็นนายกนายขอได้แต่ในประมงเนี่ยมันเป็นชุมชน มันไม่สามารถที่จะไปโอ้นายกเป็นอย่างนี้ นายขอเป็นอย่างนี้มันทำไม่ได้ในทางปฏิบัติหรือจะให้ไปสำรวจว่าอุทยานทางทะเลเนี่ยมีปลากี่ตัว เหมือนบนบทว่ามีเสือโคร่งกี่ตัว ที่นี่มีปลาวาฬในอุทยานอย่างนี้3ตัว หรือว่ามีปลาทู ล้านล้านตัวมันบอกไม่ได้ในทะเล มันไม่เหมือนกับบนบกการส่งเสริมการท่องเที่ยวคือชุมชนเนี่ยโดยปกติไม่ว่าชุมชน ไม่ใช่แค่ชุมชนชาวประมงหรอกชุมชนทุกที่ บนดอยบนภูเขาหรือที่ไหนก็แล้วแต่แหละชุมชนมัก ถูกท่องเที่ยว คือเป็นชุมชนที่ถูกมาท่องเที่ยว แต่คนที่จัดการท่องเที่ยวคือโรงแรมรีสอร์ท ไกด์หรือผู้ประกอบการต่างๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่ชุมชนอยากจะจัดการท่องเที่ยวก็คือเป็นผู้ประกอบการนำเที่ยวด้วย กำกับดูแลด้วยเนี่ย ก็จะมีอุปสรรคเยอะ คือมีมาตรการทางกฎหมายมากำกับควบคุมมาก เช่นมีเรือประมงพื้นบ้านหนึ่งลำ อยากจะ วันช่วง ฤดูกาลนี้ปลามันมีน้อยฤดูแล้งนะฮะเป็นหน้าไฮมีแขกมาเยอะ เขาอยากจะใช้เรือลำนั้นพาแขกไปเที่ยวแต่ปรากฏว่าทำอย่างนั้นไม่ได้ ติดขัดเรื่องข้อกฎหมายก็คือ ของคุณห้าม ไปท่องเที่ยวนะเพราะคุณเป็นเรือของประมง อย่างเงี้ยก็ต้อง ไปหาเรืออีกลำหนึ่ง มาทำท่องเที่ยวอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันไม่สอดคล้องกับวิธีคิดเรื่องการ ท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือการต้องไปขออนุญาตอุทยาน ขออนุญาตเหมือนกับอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวอื่นๆเลยเป็นผู้ประกอบการ นำเรือเข้าไปในอุทยานหรือ ต้องไปจ่ายเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดไปจ่ายภาษีเยอะแยะมากมายที่เป็นอุปสรรคไม่ให้ชาวบ้านหรือชุมชน จัดการท่องเที่ยวด้วยตัวเองได้ สิทธิพื้นฐานที่เกษตรกรควรได้เนาะ ในขณะที่ คิวรถ หรือว่าผู้ประกอบการเรื่องการรถโดยสารเนี่ยเราก็จะมีบขส.ใช่ไหม มีสถานีขนส่งไว้บริการสำหรับไปจอดรถ หรือ อาชีพอื่นๆก็จะมีพื้นที่ของตัวเอง หรือแม้กระทั่งการทำประมงเชิงพาณิชย์ก็จะมี สะพานปลาก็มีท่าเทียบเรือสำหรับ การประมงแบบนั้นแต่ในส่วนของการประมงพื้นบ้านเนี่ยเราพบว่าแทบจะไม่มีหรือมีไม่พอหมู่บ้านหนึ่งอาจจะ อย่างดีแล้วก็มีที่หนึ่งหรือหลายหมู่บ้านรวมกันทั้งตำบลไม่มีเลยก็มี ไม่มีที่ จอดเรือไม่มีที่ที่จะไปซ่อมบำรุงเรืออะไรต่างๆพวกนี้ หรือถ้าจะไปขออนุญาต ก็ติดขัดเรื่องข้อกฎหมาย เข้าไม่ถึงขออนุญาตไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นภาระ ของเกษตรกรรายย่อยก็คือที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยต้องทำท่าเทียบเรือเอาเองเอาแอบแอบหลบหลบซ่อนๆ ไม้ก็ไปปักเอาเอง เพื่อสะดวกในการ เข้าออกเรือ หรือต้องทำสะพานปลาเอาเอง ของตัวเองก็ลงทุนหลายตังค์ในแต่ละปีในแต่ละรอบในแต่ละช่วงหรือบางที่ไม่มีที่จอดไม่มีที่หลบก็ต้องเกยขึ้นบนหาดก็มาใช้บนสันหาดก็เป็นที่สาธารณประโยชน์อีก จะไปตั้งทับ คำว่าทับคือทอแมนอากาศบอทับนะคือที่พักสำหรับการจัดอวนการซ่อมบำรุงอะไรต่างๆที่อยู่ริมทะเลก็ไปใช้ที่สาธารณประโยชน์มันเป็นเรื่องของหน้าที่ ของภาครัฐที่ควรจะอำนวย ความ สะดวกให้กับประชาชนเหมือนกับอาชีพอื่นๆเหมือนกับวินมอเตอร์ไซค์ เหมือนกับรถขนส่ง อันนี้เป็นแนวคิดเรื่องการประมงยั่งยืนคือเราพบว่าในการ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรือเกษตรกรประมงเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากเกษตรอื่น ความจริงชาวนาก็มีความรู้เฉพาะของชาวนา ชาวสวนยางก็มีความรู้เฉพาะ ชาวประมงก็เหมือนกันแต่ชาวประมง จะต่างจากที่อื่นเขาไม่มีระบบการเรียนรู้ ตามระบบทำให้ ในอดีตก็ใช้วิธีการลูกเรียนจากพ่อ พ่อเรียนจากปู่ปู่เรียนจากทวดมาเป็นรุ่นๆและกว่าจะเข้าใจ ในระบบนิเวศที่เกี่ยวข้องกับการทำประมงเนี่ยเวลาก็ล่วงเลย ไป50 ปี ก็ก้าวไม่ทันกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง การที่ไม่ได้รับการสนับสนุนเนี่ยทำให้เขาไม่สามารถถ่ายทอด สรุปบทเรียนสรุปองค์ความรู้และถ่ายทอดหรือจะใช้อาจารย์บางเรื่องมาเติมมาเสริมมันจะทำให้ ระยะเวลาในการเรียนรู้ในการประกอบอาชีพนี้ มันสั้นลง แล้วก็จะได้ชาวประมงที่มีคุณภาพมากขึ้นในอนาคต อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ในการคุยกันก็ ยอมรับกันว่าเป็นสิ่งที่ต้องนำเสนอต่อภาครัฐต่อไป